ผมไม่ได้เรียนเกี่ยวกับ ทางด้านการเกษตรนะครับ แต่ผมจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผมทำงานธนาคารแล้วก็พบปะกับ ลูกค้าหลายหลากอาชีพ แต่ในส่วนของเกษตรกรเนี่ย ผมคิดว่าในส่วนนี้ ไม่ค่อย ได้รับการดูแลให้ มีรายได้ที่มั่นคงเลย มักจะถูกนายทุนกดราคาอยู่เรื่อยๆ กรมวิชาการเกษตรเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรที่จะ ผลักดันให้มี ต้นทุน ที่สามารถจะคำนวณได้ว่า เกษตรกรปลูกพืชชนิดนี้ ผลไม้ชนิดนี้ เขาจะมีต้นทุน ในการผลิต ขั้นต่ำเท่าไหร่ เพื่อ จะให้มีการ มองดูว่าเมื่อมีต้นทุนขั้นต่ำเท่าไหร่แล้ว การที่เราจะช่วยเหลือเกษตรกร ให้มีรายได้อยู่ได้ เขาจะต้องขายผลผลิต อย่างน้อยที่สุดแล้ว จะต้องได้ต้นทุน คืนทั้งหมด และให้มีกำไร เลี้ยงชีพได้ อย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ว่าขาดทุนและก็หรือกำไรไม่พอกับค่าแรง การทำนา การทำสวน การทำไร่ อยากจะให้ทางกรมวิชาการเกษตร ไปหาวิธีการว่าจะวัดต้นทุนในการผลิต พืชทางการเกษตร ทุกชนิด ประมาณเท่าไหร่ โดยคิดเป็นพื้นที่ เช่น หนึ่งไร่หนึ่งงาน อย่างนี้เป็นต้น เราจะได้รู้ว่าเนี่ยเกษตรกรเขามี ต้นทุนเฉลี่ยทั้งประเทศ เท่าไหร่ ในส่วนนี้เราจะได้ผลักดันเข้าไปอยู่ในโครงการให้รัฐบาลเขารู้ และเขาจะต้องรณรงค์ ทำให้ มี ราคาซื้อขาย มากกว่าต้นทุนอย่างน้อยที่สุดให้เกษตรกร มี อาชีพที่ยั่งยืน หากไม่มีรายได้แล้วเขาจะอยู่ได้อย่างไรดอกเบี้ยธนาคารก็มี อย่างนี้